ปัจจุบันโรค COVID-19 กำลังระบาดทั่วโลก ในประเทศไทยมีแนวโน้มพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น เพื่อลดการระบาดในประเทศไทยประชาชนจึงต้องป้องกันตนเองและคนในครอบครัว โดยหลักง่ายๆคือ ล้างเลี่ยงลด การป้องกัน COVID-19 โดยล้างเลี่ยงลด ล้างหมายถึงล้างมือ ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร ล้างมือหลังเข้าห้องน้ำหลังสัมผัสสิ่งสกปรกหลังจับลูกบิดประตู ล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือแอลกอฮอล์เจลล้างมือ เลี่ยงหมายถึงเลี่ยงการเกิดโรค เลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วยมีอาการหวัด เลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่แออัด และพื้นที่ระบาดโดยไม่จำเป็น ถ้าเลี่ยงไม่ได้ให้สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆ ลดหมายถึงลดการแพร่กระจายเชื้อ ลดระยะเวลาการอยู่ในชุมชน ลดกิจกรรมที่ทำร่วมกันของคนหมู่มาก ลดการแพร่กระจายเชื้อหากเจ็บป่วยให้หยุดเรียน หยุดงาน การป้องกันโรคเป็นหน้าที่ของทุกคน ประชาชนต้องป้องกัน ขอบคุณอินโฟกราฟิกจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ด้วยความปรารถนาดีจาก นายชัชวาล ประภาไสย สาธารณสุขอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์